พระอุปคุต พระศิวลี พระสังกัจจายน์ พระพุทธเจ้า นี่ พระอุปคุต บ่อน้ำพระอินทร์ พาดูบ่อน้ำพระอินทร์นะ เอ้า ผู้ใดลืมเลยนะ ระฆังใหญ่มาก พามาดูบ่อน้ำพระอินทร์ จะมีน้ำหรือเปล่า สาธุ โอ้ ที่ทำไว้เป็นไอ้นี่ ประตูเปิดบ่อน้ำพระอินทร์ สาธุ สาธุ มีพระอินทร์ ธาตุพนม